วันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็5 โมง 15 นาทีนะครับ ก็จบที่คันของผมนะครับ วันนี้ก็กดไปทั้งหมด 32 เที่ยวนะครับ 3 คันนะครับคันละ 10 กว่าเที่ยวนะครับผม ตอนนี้งานก็ได้ 30% แล้วนะครับผมเราปู 1 เมตรเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราทางนี้จริงเต็มก็ได้หนึ่งก็จะได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะได้ ประมาณ 50 40 43ถ้าทางนี้เต็มก็ได้ประมาณ 40%นะครับผม 40-50% นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมของการทำงานนะครับ 3 วันนะครับจากที่ดินที่แปลงนี้นะครับ แต่เราหยุดกันยาวนอกจากฝนตกนะครับดูน้ำดิครับ นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะใช้เวลาถมกันพื้นที่ 3 ไร่นะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับผมโดยทีมงานโชคทรัพย์เจริญนะครับ รับเหมาถมที่ขุดบ่อลอกคลองลอกนานะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผม ที่ 064-3157635 นะครับ